ทุกๆวันนักธุรกิจ Giffarine ทุกท่านล้วนมีภารกิจมากมายที่ต้องบริหารและจัดการให้สำเร็จลุล่วง หนึ่งในนั้นก็คือการติดตามตรวจสอบคุณภาพของเครือข่าย ว่าทีมงานทำงานเป็นอย่างไร ยอดธุรกิจเติบโตดีหรือไม่ ต้องช่วย downline ในเรื่องใด สิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจที่ผู้นำในฐานะเจ้าของกิจการต้องตรวจสอบและใส่ใจตลอดเวลา upline ที่ขยันและทำงานเป็น จึงจะส่งต่อแรงบันดาลใจไปถึงผู้นำรุ่นต่อๆไปได้ แต่ถ้าหากใครยังสับสนและตั้งต้นไม่ถูก วันนี้แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์จะมาแนะนำให้ฟังว่า ท่านควรจะตรวจสอบในเรื่องใดด้วยวิธีการไหน จะเอาไปใช้ได้อย่างไร ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
คนจะเป็นนักสร้างเครือข่ายเก่งอย่างเดียว แต่ไม่มีหัวใจของผู้ให้เป็นไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดท่านมี downline ท่านอยากได้ downline ที่ทั้งแกร่งทั้งรักท่านใช่ไหมคะ ทั้งแกร่งทั้งรักท่านใช่ไหม เขาจะรักท่านจากสิ่งที่ท่านให้ เขาจะรักท่านจากสิ่งที่เขาดูท่านว่าท่านมีน้ำใสใจจริงกับเขาไหม เขาจะรักท่านจากเห็นว่าท่านได้ช่วยเขามีรายได้จริง ๆ หรือเปล่า มีวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า และขณะเดียวกัน ท่านก็ต้องปลูกฝังเขาด้วยว่า ตัวเขาก็ต้องไปสร้างความเก่งและความแกร่งให้คนอื่น เพราะไม่มีใครจะช่วยเขาได้ไปตลอดจริงไหมคะ